วันที่ 3 ตุลาคม วันนี้ผมตั้งใจนะครับ ขึ้นมาทำคลิประเบียงดาว ซึ่งถ่ายทำวันนี้นะครับผมระเบียงดาวยังปิดอยู่นะครับ ร้านกาแฟยังปิดอยู่ กับบรรยากาศแบบนี้นะครับ ก็ถือโอกาสมาทำการอัปเดตให้กับพี่น้องนะครับ ที่จะขึ้นมาท่องเที่ยวนะครับ จะได้รู้นะครับว่าตอนนี้ ระเบียงดาว ร้านกาแฟยังปิดอยู่ นะครับยังไม่เปิดก็ กะตั้งใจว่าเราจะมากินกาแฟเนี่ยแหละครับ ไม่ได้กินเลย นะครับกะว่าจะเอาเลดี้อูดมากินกาแฟ เลดี้อูดเลยเดี๋ยวเราไปหากาแฟเซเว่นกินเนาะ นะครับเนาะหรือเราจะเลยไปกินที่เมืองคองกันดี นะครับเลดี้อูดบอกแต่ได้ความเงียบ ได้ความฟิน กับบรรยากาศ นะครับดอยหลวงเชียงดาวสุดสวยในเลดี้เดินไปด้านหน้าหน่อยครับ เดินเข้าไปด้านหน้าหน่อย นี่ครับบรรยากาศ ดอยหลวงเชียงดาว นะครับในวันที่ไม่มีใครเลย มีกับผม ต้อมกระชายดำกับเลดี้อูดสองคนครับ นี่ครับ ถ่ายเก็บไว้ครับว่า ไม่มีใครเลยไม่มีใครเลย บรรยากาศสวยงามครับ ขอบคุณ